สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่องช่าง YONG อยู่เนาะครับ มื้อนี้ก็เป็นคลิป ของ การแนะแนวทางของหวยลาววันที่ 19 สิงหา 2564 เนาะครับเนาะ แต่ก่อนเราจะมาฟังของวันที่ 19 เนาะครับมาเบิ่งของวันที่ 19 เดี๋ยวเราสรุปของวันที่ 16 สิงหาก่อนเนาะครับว่ามันเข้าหรือบ่เข้าเนาะครับเนาะ ครับ ของวันที่ 16 สิงหาผมก็ให้ไป 2 ชุดเนาะครับเนาะเป็น 3 ตัวเนาะ ผมให้ไป 232 เนาะครับกับ 960 เนาะครับ 960 แต่หวยที่ออกครับหวยที่ออก 029575 เนาะครับเนาะ 029575 ชุดนี้ก็สิถือแต่ 2 นะครับเลข2ถ้าแม่น เจ้ามือข้างนอกมันก็สิเป็นลางเนาะครับ ถือแต่2เนาะ ก็ชุดนี้ก็ สิถือ6ถือ9เนาะครับถือ9ล่าง ในเว็บเนาะ แล้วก็0ล่างเจ้ามือข้างนอกนะครับเนาะ ที่เหลือมันก็ บ่เข้านะครับงวดนี้ก็ถือว่าบ่เข้าเนาะก็ ถือ เฉพาะ เลขวิ่งเนาะครับเนาะก็ถือว่า บ่ผ่านงวดนี้เนาะก็เว้าตรงๆนะครับ หวยที่ช่าง YONG คิด มันเป็นหวยตามสูตรเนาะครับเนาะสูตรคิดมา มันก็มีเข้าบ่เข้าเนาะครับพ่อแม่พี่น้องคือสิบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับเฮาก็สู้ต่อไป ชีวิตยังมีงวดหน้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งของวันที่ 19 เลยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะ ก็ เฮามาติดตามรับชมกันเลยครับ ครับ สำหรับงวดวันที่ 19 นะครับผมก็ได้คิดออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะให้ตัวเลขเป็น 2 ชุดแล้วกันเนาะครับเนาะเป็น 2 ชุดชุดแรกเป็น 3 ตัวนะครับ ชุดแรก 4 2 6 นะครับ 426 ถ้าเลข 426 ครับ ถ้าเลข 26 นี่มันจะตามตำราลาวเนาะครับ มันจะเป็นเลข ผมให้เบิ่งเลยแล้วกัน เป็นเลขพญานาคเนาะครับเนาะ นี่ครับ เลขพญานาค เป็น 26 กับ 66 นะครับ เดี๋ยวผมเขียนกำกับไว้เลย พญานาคนะครับ พญานาค มันจะมี 26 กับ 66 นะครับ 26 กับ 66 นะครับ ถ้าเป็น 3 ตัว ถ้าเป็น 3 ตัวนี่ก็มี 626 นะครับ แต่มันหลายตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไป เขียนให้มันครบทุกตัวแล้วกัน 526 เนาะ 526 726 826 แล้วก็ 626 นะครับ แล้วก็มี 066 166 366 แล้วก็ 666 เนาะครับ นี่ถ้าแม่นมัน นี่คือเลขตามตำราลาวนะครับ เป็นพญานาคเนาะ เลขพญานาคนะครับ แล้วก็ชุดต่อไปนะครับ เป็นเลขชุด 2 ตัวนะครับ ที่ผมจะให้ก็คือ 74 นะครับ 74 74 นะครับ ท่านผู้ชมระวังเลขชุดนี้ไว้ดีๆนะครับ เพราะว่า 74 มันอาจจะเป็น 14 ก็ได้ครับ 14 สำหรับเลข 74 นี่มันจะเป็นเลข แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อน 74 นี่มันจะเป็นเลขกวางนะครับ เลขกวาง ชัดป่ะครับ นะครับ เลขกวางครับ สำหรับเลขกวางมันจะมีเลข 074 474 แล้ว 774 974 นะครับ 074 074 774 474นะครับ สองตัว ผมมักแห้งตัวนี้คือนี่ครับ อาจจะเป็น1413ก็ได้ครับ1413สองตัวที่ผมมัก เพราะว่า งวดต่อไปผมก็ยังมั่นใจว่ามันจะมาไกลๆหวยไทยนะครับ มาไกลๆหวยไทย แต่มันจะมาจังไดบ่ฮู้นะครับ แต่ให้ระวังตัวนี้ให้ดีนะครับ074ตัวนี้ครับ074บ่แน่นะครับอาจจะมา3ตัวอะไรเนาะครับ074แต่ตัวเลขชุดนี้ค่อนข้างจะสวยนะครับ774แล้วก็474นี่ ระวังให้ดีครับ บ่แน่อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับเนาะ ครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับของงวดวันที่16ผมก็คือสิ มีตัวเลขเขียนให้พ่อแม่พี่น้องแค่นี้ครับ สุดท้ายนี่ผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่มาติดตามรับชมนะครับติดตามรับชม ให้กำลังใจกันนะครับเนาะ ก็ ขอให้พี่น้อง ทุกๆคนที่ติดตามรับชมช่องผมก็ให้ขอให้มีโชคมีลาภมั่นหมาน โชคดีร่ำรวยเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับผม